คุณเอ๋คะ ทำไมคางถอยแล้วหน้าดูเศร้าคะ
เกิดจากเส้นสมดุลของใบหน้าค่ะ คือเวลาที่เรามองหน้าใคร เราไม่ได้ไปแยกตาจมูกปากอะไรเขาหรอก คือคนทั่วๆไปที่ไม่ได้แบบมีความรู้ทางด้านการแพทย์ หรือว่า consult เกี่ยวกับgolden ratio ของใบหน้า เขาก็จะไม่ได้รู้แบบแต่ละส่วนลึกเขาก็จะมองรวมๆ ก็เหมือนเรามองคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรามองหน้าใคร ถ้าเอาส่วนใหญ่นะ เขาบอกกันว่าเราจะไล่จากหน้าผากจมูกคาง ทีนี้ถ้าคางถอยเนี่ยมันจะทำให้เส้นหน้าผากจมูกคางที่ไล่ลงมา มันไม่สมดุลค่ะ ทีนี้คางถอยไปด้านหลังก็จะทำให้แบบหน้าเหมือนดูเทไปข้างหลัง ส่งผลให้ใบหน้าดูเอียงลง หรือเหมือนดูน้ำหนักตกไปทางด้านล่าง ภาพโดยรวมมันก็เลยดูแบบตกตกเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันจะมีประเด็นเกี่ยวกับคางอีกก็คือประเด็นของริมฝีปากแล้วก็ประเด็นของมุมปาก คนที่คางถอยมักจะมีริมฝีปากล่างแล้วก็คางไม่รองรับกันทำให้ปากล่างยื่นเล็กน้อย มุมปากก็เลยเหมือนคนปากห้อยเหมือนปากล่างห้อยนึกออกปะก็คือหน้าบึ้งหน้าเศร้าหน้าบูดทั้งที่เขาแบบไม่ได้มีอารมณ์นั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถัดมาคนที่คางถอยก็ยังเกิดเงาใต้ริมฝีปากด้วย คางถอยมันจะเกิดร่องและเงาตรงนี้ชัดๆจะดูดำๆมันจะดูเป็นเงา พอมีเงานี้นะแล้วบางคนก็ดันมุมปากตกอีก ทีนี้ก็คือจบค่ะ เหมือนคนหน้าเศร้า ถัดมาก็คือมิติของแก้มแล้วก็ใต้ตาค่ะ พอคางมันไม่ยื่นออกมาใช่ไหมคะ โครงหน้าส่วนล่างก็จะดูขาดมิติ มันก็ไม่พยุงกรอบหน้าทำให้ความโดดเด่นอะตรงนี้ไม่มีความโดดเด่น ความโดดเด่นมันจะไปตกอยู่ที่แก้มแล้วก็ใต้ตา ถ้าใต้ตาดันเป็นถุงใต้ตาหรือว่าใต้ตาหย่อนคล้อยอีกก็คือจบค่ะ ก็คือหน้าดูเศร้าดูเหนื่อยง่ายมาก ถัดมาก็คือเกี่ยวกับด้านจิตวิทยา พอคางถอยเนี่ยมันก็จะ ไปเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นดูอ่อนแอดูเศร้าดูไม่มีพลัง ถ้าคางยาวแบบสมดุลนะไม่ได้ยาวมาก คนนั้นจะดูมั่นคงดูแข็งแรงดูสดใส ดังนั้นก็คือโครงหน้าของคนที่เรามองด้วยเนี่ยมีผลมากกับความรู้สึกที่เรามองเขา บางที <laughs> คือ เธอโลกเอียงเข้าข้างคนสวย และคนที่สวยก็คือคนที่มีหน้าที่เป็น golden ratio ที่ใกล้เคียงกับ golden ratio ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดและมีใบหน้าสมดุลที่สุดนั่นคือคนสวย สรุปคางถอยไม่ได้ทำให้ เป็นผู้หญิงเศร้าจริงๆ แต่แค่เป็นคนที่หน้าดูเศร้า และที่หน้าดูเศร้าก็เพราะว่าความไม่สมดุลของเส้นโครงหน้า มุมปากที่ดูตก เงาแล้วก็ร่องที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณใต้ปากล่าง ปากห้อย แล้วก็คนที่มองเราเขามีความรู้สึกว่าเราจะดูเศร้าดูเหนื่อย แล้วก็ดูหน้าไม่สดใส ดังนั้นสาวๆคนไหนที่อยากสวยต้องแก้ปัญหาคางถอยให้ได้ค่ะ